สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี กับลาวสามัคคี วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน หกห้า เนาะคำเตือนทั้งช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ เป็นแค่แนวทางการวิเคราะห์ตัวเลขแต่ละแนวทางแค่นั้นนะ สำหรับลาว วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ เจ็ด กับ ศูนย์ ตัวรองก็คือ หก กับ เก้า ก็ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเก้า ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า สามตัวก็เจ็ดเก้าหก สี่เจ็ดหก หกเก้าศูนย์ แปดศูนย์ห้า จับคู่ก็เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดหกหกเจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะ เก้าศูนย์ศูนย์เก้านะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปลาวสามัคคี วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือเก้ากับหก ตัวรองก็คือสองกับสองกับสาม เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกห้า หกแปด หกเก้า เก้าแปดหก เก้าสองหก เก้าหกสาม หนึ่งสามหก แล้วก็เก้าสามหนึ่งเนาะ จับคู่ก็เก้าสามสามเก้า เก้าหกหกเก้า เก้าสองสองเก้า สองสามสามสอง สามหกหกสามนะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมจับคู่ซื้อด้วยกันเด้อ เมื่อคืนลาว วี ไอ พี ของเราก็เข้าอยู่เด้อ สามัคคี วี ไอ พี ของเราก็เข้าบนเข้าล่างเนาะ เข้าโต๊ดด้วยเหรอมั้ง เข้าตัวโต๊ดเมื่อคืนนี้ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมมาแล้วเฉพาะกิจก็ขึ้นมาด้วยเด้อ วันนี้มันมีห้าแนวทางเนาะ จับสี่ตัวกับสี่ตัวทั้งห้าแนวทางนี่นะ ตรงกันก็ซื้อ ต่างกันก็เพิ่มแค่นั้นเองเนาะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ